สำหรับมาตรการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมผมพูดไปแล้วนะครับ ไม่ว่าจะสปุตนิกวี คอนเมดิเซีย Five and Cover and Cup S5 and COVID and Casino Biologic Sinopharm Covaxin Bharat Biotech หรือไฟเซอร์ นะ ติดต่อไปแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขายหรือไม่ขาย ในเรื่องของการฉีดวัคซีนที่เรามีจำนวนทั้งที่วันนี้ 1.3 ล้านโดสของเอสไอของชิโนแวคใช่ไหมของแอสตราเซเนกาจะเข้ามาในเดือนหน้าเดือนมิถุนา นะ1,500,000มั้งใช่ไหมประมาณล้านกว่าโดสอะใช่ไหมมาตรการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติมผมพูดไปแล้วนะครับไม่ว่าจะสปุตนิกวี คอนเมดิเซีย S5 and Cover and Cup S5 and COVID and Casino Biologic Sinopharm Covaxin Bharat Biotech หรือไฟเซอร์ นะ ติดต่อไปแล้วขึ้นอยู่กับว่าเขาจะขายหรือไม่ขายที่ผ่านมามันมีปัญหาตอนช่วงนั้นที่เราไม่ติดต่อไม่ได้ทั้งหมดเพราะเราต้องไปร่วมลงทุนกับเขาด้วยไง ซึ่งมันงบประมาณมหาศาลนะตอนนั้นก็ยังไม่มีใคร ได้ผลงานแล้วโชคดีที่เราที่ทาง อะไรล่ะแอสตราเซเนกาสำเร็จไงใช่ไหม มันก็เป็นโครงการต่อเนื่องก็ถือว่าเป็นโชคดีของเราอยู่เหมือนกันแล้วหลังมิถุนายนไปแล้วก็จำนวนมากก็จะผลิตในประเทศแล้วทยอยส่งเรานะเป็นปริมาณที่มากนะครับเราก็สามารถจะคำนวณสามารถจะฉีดให้ได้ภายในปีนี้นะให้เร็วที่สุดแต่อย่างน้อยก็ 60% นะครับ